มาดูวิธีการหา หอรมอโดยการแยกตัวประกอบนะครับ หา หอรมอโดยการแยกตัวประกอบ หา หอรมอของหก สิบแปดและยี่สิบเจ็ดเราก็แยกตัวประกอบของแต่ละตัวออกมานะครับ หก ก็จะได้ สองคูณสามเท่ากับหกนะครับ สิบแปด ก็จะได้ อ่ะเรามาดูก่อน สองคูณเก้า ทีนี้เก้าสามารถแยกได้อีก แยกได้สามคูณสาม แสดงว่าสิบแปดก็จะได้ สองคูณสามคูณสามนั่นเองครับผม ต่อไปเลขยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดสามารถแยกออกมาเป็น สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ เลขเก้าแยกออกมาได้อีกเป็นสามคูณสาม ดังนั้นอันนี้ก็จะได้ สามคูณสามคูณสาม ได้ยี่สิบเจ็ดนั่นเองครับผม ทีนี้เราก็ดูว่าตัวไหนที่เหมือนกันทั้งสามอันนะครับ ซึ่งก็จะมีนี่ครับสามครับ สามเหมือนกัน อันนี้ไม่มีแล้วหมดแล้ว เหมือนกันทั้งสามจำนวนก็จะมีเลขสามตัวเดียว เพราะฉะนั้น หอรมอของหก สิบแปดและยี่สิบเจ็ดก็คือสามนะครับ โอเคนะครับ